การเกิดและการตายคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน ในขณะที่งานมงคลคือก้าวแรกของชีวิต งานศพคือปลายทางสุดท้ายที่วิญญาณต้องจากไป แต่คุณทราบไหมครับ ทำไมคนโบราณถึงห้ามเด็ดขาด ไม่ให้คนท้องไปร่วมงานศพ ไม่ใช่แค่เรื่องความโศกเศร้า หรือความกลัวจะล้มเจ็บ แต่ในทางไสยเวท ทารกในครรภ์เปรียบเสมือนบ้านว่าง บ้านที่บริสุทธิ์ ที่ยังไม่มีเจ้าของจับจองอย่างสมบูรณ์ และในงานศพ โดยเฉพาะศพตายโหง มักจะเต็มไปด้วยวิญญาณเล่ร่อน ที่หิวกระหายอยากจะกลับมาเกิดอีกครั้ง การพาเด็กในท้องเข้าไปกลางดงวิญญาณเหล่านั้น อาจเท่ากับการพาลูกของคุณ ไปให้พวกมัน แย่งร่าง เรื่องราวในวันนี้คืออุทาหรณ์ของแม่ที่รักเพื่อน จนลืมปกป้องลูกในท้อง เรื่องราวของพิมพ์หญิงสาวท้องแก่ใกล้คลอดอายุครรภ์แปดเดือน พิมพ์เสียเพื่อนสนิทที่ชื่อแนน ไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุรถคว่ำ แนนตายโหง ศพของเธอถูกนำมาตั้งสวดที่วัดป่าชานเมือง แม่ของพิมพ์เตือนนักเตือนหนาว่า พิมพ์ แก่ท้องแก่ อย่าไปเลยมันไม่ดีเดี๋ยวผีจะทักลูก แต่พิมพ์ร้องไห้ฟูมฟาย ยืนยันว่าจะไปส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย แม่จึงจำใจยอมแต่กำชับให้พิมพ์ติดเข็มกลัดไว้ที่เสื้อตรงท้องเพื่อเป็นเคล็ดป้องกันภัย วันเผาจริง บรรยากาศวังเวงน่าขนลุก ท้องฟ้ามืดครึ้มลมพัดกรรโชกแรงจนพวงหรีดปลิวว่อน พิมพ์ยืนร้องไห้อยู่หน้าเมรุ จังหวะที่สัปเหร่อเปิดประตูเตาเพื่อดันโลงเข้าไป ควันสีเทาพวยพุ่งออกมา ลมเจ้ากรรมพัดหอบเอาควันธูปและควันศพ ลอยต่ำลงมาปะทะตัวพิมพ์เต็มๆ พิมพ์สำลักฟัน และทันใดนั้น เธอรู้สึกเย็นวาบที่หน้าท้อง เหมือนมีใครเอาน้ำแข็งมานาบทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว ลูกในท้องที่เคยดิ้นปกติ จู่ๆก็หยุดนิ่ง พิมพ์ใจหายวาบเอามือลูบท้องลูก เป็นอะไรหรือเปล่า ผ่านไปสักพัก ลูกก็เริ่มดิ้นแต่การดิ้นครั้งนี้มันแปลกไป มันไม่ได้ดิ้นแบบถีบตัวแต่มันเหมือนกำลังข่วน ข่วนผนังท้องจากด้านใน แกวกแกวกพิมพ์เจ็บจนตัวงอแต่กัดฟันทนจนจบพิธี พอกลับมาถึงบ้านอาการแปลกๆก็เริ่มรุนแรงขึ้น พิมพ์เริ่มแพ้ท้องอีกครั้ง ทั้งที่ใกล้คลอดและที่น่ากลัวคือเธอเริ่มเหม็น เหม็นกลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้สด แต่กลับหิวหิวของสดสดของคาวๆลาบเลือดกุ้งเต้นเธอนั่งกินของพวกนั้นอย่างตะกะตะกามในความมืด สายตาเธอเม่อลอย คืนหนึ่ง พิมพ์ฝัน ฝันเห็นแนนเพื่อนที่ตายไป ยืนอยู่ที่ปลายเตียงสภาพของแนนดูไม่ได้หัวยุบแขนหักร่างกายชุ่มเลือด แนนแสยะยิ้มแล้วค่อยๆคลานขึ้นมาบนเตียง แนนพูดเสียงเย็นเยียบว่าพิมพ์ กูขออยู่ด้วยคนนะ กูไม่อยากตาย กูอยากเกิด พิมพ์ขยับตัวไม่ได้ ได้แต่มองแนนค่อยๆมุดหัวเข้ามาที่สะดือของพิมพ์ พิมพ์สะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวเธอรีบเปิดไฟดูที่ท้องตัวเอง เข็มกลัดที่แม่ให้ติดไว้มันหลุดหายไปตอนไหนไม่รู้ และที่หน้าท้องนูนๆของเธอ เธอเห็นรอยนูนประหลาดมันไม่ใช่รอยเท้าเด็กเป็นศอกเด็กแต่มันนูนออกมาเป็นรูปใบหน้าคน ใบหน้าที่บิดเบี้ยวดวงตาบุ๋มลึกจมูกหักมันคือใบหน้าของแนนเพื่อนตายโหงของเธอ ใบหน้านั้นค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นพิมพ์กรีดร้องลั่นบ้านพยายามเอามือผลักใบหน้านั้นกลับเข้าไปแต่เจ้าใบหน้าบนท้องมันกลับลืมตาขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำภายในผิวหนังหน้าท้องจ้องมองพิมพ์และปากของมันก็ขยับพูดออกมาเป็นเสียงแนน แม่จ๋า หนูอยู่นี่ วินาทีนั้นพิมพ์ปวดท้องคลอดอย่างรุนแรงกระทันหัน เหมือนมดลูกจะบิดจะระเบิดออกมา เลือดไหลทะลักออกมาหว่างขาย้อมที่นอนจนแดงฉานพิมพ์ดิ้นทุรนทุรายสายตายังคงจ้องมองไปที่ห้องเธอเห็นมือเล็กๆมือซีดๆเสียวๆเขียวๆดำๆพยายามจะแหวกหน้าท้องของเธอออกมาจากด้านใน ไม่ใช่คลอดทางช่องคลอดแต่มันจะฉีกท้องออกมาเอง พิมพ์ถูกหามส่งโรงพยาบาลและรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด หมอต้องผ่าคลอดด่วนเด็กออกมาปลอดภัยแต่พิมพ์ไม่กล้ามองหน้าลูกตัวเองเพราะวินาทีแรกที่ลูกลืมตาแววตาคู่นั้นมันไม่ใช่แววตาไร้เดียงสาของทารกแต่มันคือสายตาที่เย็นชาและอาฆาต สายตาเดียวกับแนนเพื่อนของเธอ ชาวบ้านต่างซุบซิบกันว่า ลูกของพิมพ์มักจะร้องไห้เวลาได้กลิ่นธูป และชอบไปนั่งคุยคนเดียวที่มุมมืด เหมือนกำลังคุยกับใครสักคน ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า สิ่งที่อยู่ในร่างกายของเด็กน้อยคือลูกของพิมพ์จริง ๆ หรือเปล่า คนโบราณท่านเตือนไว้ เพราะท่านรู้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น คนท้องคือพาหนะที่เปราะบางที่สุด การพาหนึ่งชีวิตใหม่เข้าไปในดงของความตาย มันเสี่ยงเกินกว่าจะคาดเดา ถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงเถอะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ อย่าลืมติดเข็มกัด และภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เพราะวินาทีนั้นที่จิตคุณเผลอ ลูกในท้องของคุณ อาจจะถูกสลับวิญญาณตลอดไป ลาตรีสวัสดิ์แม่ลูกอ่อน
วินาทีนั้น